แต่ว่าเว้ยกูให้งานเราไป กูมาเลือกงานอื่นกูเลยบ่ทันได้โทรหาเลาอีก แต่ว่าค่ำค่ำกูสิโทรหาเลากูบอกเลาแล้ว ว่าซั่น พอกูจะ พอคันให้เลือกก็คือมันมี16789 อนุ
เที่ยวเมืองเพชรบูรณ์จ้า นำเที่ยวหน่อยค่ะ ไปแหม่ผู้นำเที่ยวแหม่
ถ่ายคลิป
ไปแหม่ผู้นำเที่ยวแหม่
ก็ว่าถ่ายคลิป
เลยมีแอบถ่ายคลิป เนี่ยก็เลยบ่ทันได้เห็นป้ายอัน อ่านอยู่ต่อหน้ามั้งป้ายอ่านก็ได้
อมหัว
โอ้ยอันนี้อันถ่ายแนวนอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หมด
เป็นแถวเลย
จังให้เก๋มาถ่ายให้มันจังได้หมด สุคน
ต้องตายเยอะเยอะ
เก๋ เก๋มาถ่ายรูปอันนี้นะเก๋ เออมาถ่ายรูปร่วมมันนะ ไหว้พระแน่ยาย ไหว้พระแน่ยาย
มีธูปมีเทียนมีดอกไม้มา
มันค่ำแล้วเพิ่นไปแล้วมั้ง
เขาเจ้าเซาขายแล้ว
กราบมือก็ได้ดอก ไปดิไปดูซิมันมีไม้หรือเปล่าเร็วๆมานี่
มีไม้ไหมเนี่ย บ่มีว่ะ
นั่นเด้อยู่อันนั้นแม่น่ะเสานั่นนะ
โอ้นี่นะ
จ้า ที่นี่นะ รอบโลด เอา ออกมาจังทาย
ขอจะเกลือ
อ้อม
แม่เป็นว่าซ่าจะเกลือ
มันได้แล้วอีติมันพักได้บ่ออก
ฮะ
พักวิดีโอได้บ่
ได้ กระมองสองขีดนั่นเด้
โอ๊ยแม่นไอโฟนพักบ่ได้
เอาคือสิพักบ่ได้วะ
ไอโฟนพักบ่ได้ก็
เอาจักเดียว
เลยได้เฮ็ดเป็นคลิปตัดต่อ
เวลาเฮ็ดคลิปยาว เฮ็ดคลิปยาว ถ้าเป็นเฟซน่ะบ่ถึงนาทีก็ได้แต่ว่าเพจมันก็ต้อง3 นาทีขึ้นไป มาคำโพดเลยบ่เห็นวิวทางนั้นพุ่นน่ะ
นั่นแหละตะกี้แต่ว่าเฮ็ดหยังอยู่
เห็นบ่ น่ะเห็นบ่ เพิ่นเป็นสะพานไปหันไหม งามอยู่เด้งามอยู่เด้ ทางพุ่นเป็น มาคำโพดจ้ะ
สะพานใส่
พูนเนี่ยเห็นสะพานบ่นั่นเออ
อ้อม อุทยาน
พูนน่ะเอออ้อมไปพุ่น น้ำอุทยาน บรรยากาศดีจ้ะช่วงตะเวนตกดิน คือสีงามพูนภูเขา อันนี้มาคำจักหน่อย เพราะท่านได้เห็นป้ายอัน ป้ายอยู่ว่าเพิ่นชื่อว่าอีหยังองค์พระพุทธอันองค์อันนี้ก็ได้ บ่แม่นอัน เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเนาะอ่านชื่ออยู่เด้บางนั้น
ยาบ่บอก มีตาแล้วเนาะ ถ้าทำหลายบ่เห็น หลายเลยบ่เห็น เลยบ่เห็นนั่นภาษาสวด
แว่นดู
โอ้แสดงว่าบ่ได้สวดคาถาเลยแม่นบ่
ของลงแล้วมาให้ตอนเราให้พี่แกล็อกแก้นหนาสิมาเด้
บ่
เนาะ
ได้สวดคาถาเลยแม่นบ่
บ่ได้กราบ
บ่เห็นหุงว่าติ
เว้าเลยเว้าไป